ประเด็นต่อไปคุณจักรภพ เพ็ญแขก็ได้ออกมาวิเคราะห์เบื้องหลังที่เจ้าหน้าที่รัฐไทยโดนระงับวีซ่าเข้าสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวช่วงนี้ไปชมคลิปของคุณจักรภพกันครับ
เอาไว้อย่างนี้ครับเรื่องที่ใหญ่มากในช่วงที่ผ่านมานี้แล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่อง ปัญหาวีซ่าเข้าอเมริกาของ ระดับผู้บริหารในเมืองไทย ซึ่งตามข่าวแล้วก็คือผลมาจากเรื่องกรณีที่ประเทศไทยให้ความร่วมมือกับจีน ส่งชาวจีนเชื้อสายอุยกูร์ กลับประเทศจีน ทั้งหมดเนี่ยต้องลำดับเรื่องให้ดีว่าเรื่องมันคืออะไรกันแน่ นะครับ ถ้ามองตามข่าวก็คือเรื่องอุยกูร์นำมาสู่เรื่อง การแถลงการประณามและตามด้วยเรื่องวีซ่า ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในซีกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐภายใต้รัฐมนตรีปัจจุบันก็คือ มาโค รูบิโอ แต่เรื่องนี้ถ้ามองย้อนกลับไปและมองในภาพกว้างในบริบทใหญ่ที่สุดเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอุยกูร์ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการแข่งขันอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ขวางกระสุนพอดี แน่นอนครับการขวางกระสุนครั้งนี้ ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นการภายในว่าปล่อยให้เกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่จะปราศจากข้อบกพร่องหรอก แต่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องอุยกูร์ เพราะอุยกูร์เนี่ยมีการส่งตัวกลับมาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ แต่ในครั้งนั้นไม่ได้มีปฏิกิริยาแบบนี้จากสหรัฐ เพราะฉะนั้น เรื่องของ อุยกูร์เนี่ย จึงกลายเป็นเรื่องของข้ออ้างเป็น excuse ของทางสหรัฐ ที่ต้องการจะ ลงโทษหรือว่าอย่างต่ำก็เตือนประเทศไทยว่าอย่าโอนเอ็นไปทางจีนมากนัก ตอนนี้ เป็นการแข่งขันแบ่งพื้นที่โลกกัน ระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่ว่าจีนเองนั้น ไม่ได้เล่นเกมนี้ด้วยนะครับ จีนกำลังเล่นเกมดึงเอาทรัพยากรจีนกลับสู่ประเทศจีนเพื่อจะไปจัดระเบียบใหม่ เพราะว่าจีนนั้นเขาไม่ได้ใช้ระบบทุนนิยมหรือมือที่มองไม่เห็นเนี่ยในการจัดระเบียบความมั่งคั่งเขาใช้พรรคคอมมิวนิสต์เป็นคนจัด ซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย มีสองประเทศที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือจีนกับเวียดนาม ประเด็นก็คือว่า หลังจากที่ มีข่าวเรื่องอุยกูร์ไปแล้วเนี่ย ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ก็ออกแถลงการประณาม แต่น่าเสียดายว่าเราไม่ได้ตอบอะไรในตอนนั้น เรื่องก็เลยคาใจมาเรื่อยจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องการประกาศ ว่าจะ ไม่ออกวีซ่าหรือถอนวีซ่าที่มีอยู่แล้ว ของข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำของไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งตัวอุยกูร์กลับประเทศจีน เพราะฉะนั้นเมื่อลำดับเรื่องแล้วถึงจะรู้ว่ามูลเหตุของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอุยกูร์แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจีนกาซัด กับสหรัฐ และการขาดการสื่อสาร ในจังหวะที่ควรสื่อสารในประเทศไทย เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขให้ตรงกับต้นเหตุ ถามว่ามันโลกดับ สวรรค์ล่มเรียงไงไม่ใช่ครับ สิ่งที่แรงกว่านี้แล้วเขาไม่ได้ทำคืออะไรสองเรื่อง หนึ่ง เขาไม่ได้ประกาศระงับวีซ่าแบบเอ่ยชื่อคน เขาเอ่ยได้นะครับ คนนี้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 ห้ามเข้าสหรัฐลงโทษเรื่องอุยกูร์เขาไม่ได้ทำขั้นนั้น แต่ถ้าหักเฉยไปก็จะมีขั้นนั้นออกมาแน่ และทีนี้เสียหายใหญ่เลย อันที่สอง จับประเด็นให้ดีครับว่า ตั้งแต่ประนามจนถึงงดวีซ่าเนี่ยมันจะเป็นงานในซีกเดียวของรัฐบาลสหรัฐคือกระทรวงการต่างประเทศหรือ State Department มันยังไม่ได้ข้ามไปเป็น NSA หรือว่าหน่วยงานด้านความมั่นคง ของสหรัฐที่มี CIA อยู่ในนั้นด้วย ยังไม่ได้ข้ามไปถึงทำเนียบขาว ที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี หรือเจดีแวนซ์รองประธานาธิบดีจะมาพูดโดยตรง ยังไม่ถึงขั้นนั้น เพราะฉะนั้นนี่เป็นวิกฤตระดับกลางยังไม่ใช่ระดับสูงสุด แต่ต้องรีบจัดการซะก่อนอย่าให้เกิดปัญหาการ ขัดข้อง ด้วยการเว้น จังหวะมากเกินไปของการสื่อสาร ซึ่งนำเอา เรื่องที่เข้ามา เคาะประตูนั้นให้กลายเป็นการยึดบ้านยึดเมืองไปในความรู้สึกของหลายคน เรื่องนี้ยังแก้ได้ครับใจเย็นๆ